สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Subnautica กันใน part แรกนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเกมยังไงนะครับผมแต่เพื่อนผมเนี่ยเขาแนะนำมาบอกว่า มันเป็นเกมเกี่ยวกับ เราที่ต้องเอาชีวิตรอดอยู่ในทะเลนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับเพื่อนผมคนนี้มันรู้ว่าผมกลัวทะเลมันก็เลย แนะนำมาให้ผมเล่นนะฮะ และแน่นอนครับว่าผมเนี่ยเล่นไม่เป็นนะผมก็เลย ไม่รู้ว่าผมจะต้องเล่นยังไงนะผมแล้วเห็นว่ามันมีภาษาไทยด้วยก็เลยโอเคหยิบมาลองดูหน่อยกันแล้วกันสัก5 part นะครับผมโอเคไหนมาดูซิว่ามันมีอะไรบ้างเอาตัวรอดยานได้ตกบนดาวเคราะห์ที่มีเอเลี่ยนอันตรายอาศัยอยู่ไล่ตามหาทรัพยากรต่างๆและจัดการความหิวความกระหายเพื่อเอาชีวิตรอดไปให้ได้ อันนี้น่าจะเป็นโหมดเอาชีวิตรอดนะครับอันนี้ไม่มีความหิวและความกระหายน้ำอันนี้น่าจะเป็นโหมดแบบ ปลอดภัยนะสบายใจได้อันนี้ hardcore โหมดเอาตัวรอดที่มีเพียงชีวิตเดียวเท่านั้นโอ้โหนี่ไม่ใช่กูเลยแน่นอนนะ <laughs> โหมดสร้างสรรค์ อันนี้ไม่น่าจะพูดเยอะเท่าไหร่เอาเป็นว่าเอาตัวรอดกันแล้วกันนะ Let's go เอาละเอาละอุ้ยเดี๋ยวโอ้ย เกิดความโกลาหลเกิดขึ้นครับ What โอ้โหอะไรวะเนี่ย fuck จะออกตัวใน3 2 1ไปไหน เฮ้ย มีรูให้เห็นโอ้ชิต เสียงระเบิด เรากำลังถูกปล่อยตัวลงมาจากยานเหรอเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว ไอ้ fuck โอ้โห อันนี้รู้สึกว่าเหมือนกำลังจะอ้อ อ๋อ shit อ๋อจมูกฉันพระเจ้าช่วยโอ้ fuck ออกสิวะมาโถไว้โอเค ถังแก๊ส หยิบแก๊สมาหยิบแก๊สมาแก๊สเอามานี่เอามาโอเคขอบคุณมาก กดคลิกขวาเพื่อยิง ดับไฟ ไฟลวก นี่กูยิงไปปืนฉีดน้ำเลยเป็นไงล่ะ เอากดค้างได้นี่วะโอ้ย อีหยังวะเนี่ยสู เอาแท็บเล็ต กำลังใช้โหมดฉุกเฉิน โอ้โหมีภาษาไทยแบบนี้เลยฮะแต่หวังว่ามันจะสละไม่ลอยนะขอร้องตอนนี้เรากำลังทำการเริ่ม reboot ในโหมดฉุกเฉินแล้วเพื่อเป็นการที่จะทำให้คุณนั้นมีชีวิตรอดต่อไปได้โปรดทำตามคำแนะนำของเราด้วยขอให้โชคดี โอเคครับกดแท็บเพื่อเปิด Inventory นะฮะ What the fuck โอ้โหเปิดมาก็เอาเรื่องเลยนะ อ๋ออันนี้เป็น เหมือนที่คราฟนะครับผมว่าผมปิดภาษาไทยดีกว่าวะแม่ง แปลมาได้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับกูเปลี่ยนในเกมไม่ได้ด้วยโอเคไม่เป็นไร เราก็จะเล่นฝืนเล่นไปแบบที่ มันน่าหงุดหงิดแบบนี้ก็ได้โอเค ไหนขึ้นไปดิโอ้ยเดี๋ยวตัวอะไร What the โอ้ โห
Orbital. Cause unknown.
กูไม่เห็นพื้นดินที่ไหนเลยสักนิดเดียว ผมกลัว <laughs> ผมขอกลับเข้าไปทำใจก่อน อุ้ยอันนี้อะไร เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะผุไฟ ผุไฟครับ มีน้ำด้วยน้ำกรอง อันนี้คืออะไร อาหารอัดแท่ง โอ้ โอเคฮะ มันเหมือนเป็นกล่องฉุกเฉิน คือบอกไว้ก่อนนะสำหรับคนที่ไม่รู้ ผมเป็นคนที่กลัวทะเลนะฮะ เป็นโรคกลัวทะเลเลยก็ว่าได้เพราะว่า ครั้งหนึ่งตอนเด็กๆเนี่ย ตัวอย่างวะเนี่ยครั้งหนึ่งตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยแบบว่า จมน้ำอยู่บ่อยครั้งนะฮะ มันก็เลยทำให้ผมนั้นไม่ค่อยที่ อยากจะ <laughs> ลงทะเลสักเท่าไหร่ มันมีบอกภารกิจไหมว่าฉันต้องทำอะไรต่อเนี่ย ภารกิจ มันไม่บอกนะครับว่าผมต้องทำอะไรบ้าง แต่ว่า เดี๋ยวผมลอง โอ้เป็นลงไปใต้น้ำ <laughs> โอ้ชีช วิปลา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 อุ้ยจับได้
Discovered.
<laughs> มันชื่ออะไรอ่ะปลาปิปเปอร์ ว้าว โอ้ปิปเปอร์เดี๋ยวผมสามารถทำอะไรกับปิปเปอร์ได้ไหมเอาแบบ สามารถมาย่างกินย่างได้ด้วยนี่ไง ปรุงอาหารปรุงปิปเปอร์ เย้
The fabricator cooks small
เราได้แบบว่า
while disposing of the skeletal structure,
ปิปเปอร์ทอดกรอบ <laughs> อุ้ยกินได้
and internal
โอ้ นั่นแจ่มจันทร์มากๆอ๋ออันนี้ก็คือขึ้นลงได้จากตรงนี้เลยนะครับ
consumption.
อุ้ยเดี๋ยวตัวอะไร ตัวอะไรครับ น้อง โอ้ตัวนี้จับไม่ได้ครับโอ้ไปแล้วไปแล้วไปไกลแล้ว โอ้โห ท้องทะเลมันช่างกว้างใหญ่สิเหลือเกินอุ้ยเดี๋ยวตัวอย่างวะนะ โอ้โหเสียงมันน่ากลัว <laughs> เสียงมันน่ากลัวเหลือเกินอ่ะ วิอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรครับ ทุบหินปูน
Copper is an essential
อ๋อเป็นทองแดง
powered equipment.
โอเคเราสามารถใช้ทองแดงในการทำสิ่งของต่างๆได้
But plausible.
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวอ๋อออกซิเจนจะหมดออกซิเจนจะหมด <laughs> สดชื่นนะ โอเค ผมหวังว่า มันคงจะไม่มาแดกผมใช่ไหม <laughs> มันคงจะไม่มีตัวอะไรมาแดกผมใช่ไหม ขอร้องแหละอย่าพึ่ง นะครับโอ้ยเดี๋ยวนั่นตัวอย่างไม่เอาไม่เอา <laughs> หวาดกลัวหวาดกลัวทุกสิ่งอย่างบนโลกใบนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้เก็บได้ครับผมพยายามหาของที่เก็บได้อยู่ เฮ้ยไอ้จับปลาได้ ชื่ออะไรอะบูมแมลง รูปทรงก็เหมือนบูมแมลงอยู่นะ แต่ก็นั่นแหละเดี๋ยวผมขอกลับขึ้นไป <laughs> ขอกลับขึ้นไปดูก่อนว่า copper ที่ผมได้มาเนี่ยมันเอาไปทำอะไรนะ ช่องอิเล็กทรอนิกส์แบตเตอรี่ อ๋อสามารถ craft ได้ครับอย่างนี้สามารถทำเครื่องมือได้สามารถทำมีดพกได้ เดี๋ยวลองทำแบตเตอรี่มาก่อนดีกว่าครับ craft แบตเตอรี่ฮะเรียบร้อยโอ้โห ยอดเยี่ยมไปเลยอ๋อแล้วผมจะต้องไปหาของพวกนี้จากไหนล่ะเนี่ยผมต้องมีไทเทเนียมแล้วไทเทเนียมหาจากไหนนี่ ปิปเปอร์ปิปเปอร์มานี่แล้วปิปเปอร์ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บปิปเปอร์ปิปเปอร์ไอตัวนี้จับได้ไหมจับได้เดี๋ยวมันจะกัดผมไหมก่อน
May have
<laughs> มันดูไม่ค่อยน่าไว้ใจนะไอตัวนั้นอะผมขอหาของก่อนครับผมเชื่อว่า มันโอ้โห ไม่ ฉันจะไม่ไปทางนั้นเด็ดขาดเลยให้ตายเถอะผมขอหาคำตอบก่อนว่าไอตัวนี้มันจะกัดผมไหมอะ เว้ย อะไรอะ นี่แกตดใส่ฉันเหรอ พระเจ้าช่วยอย่าแย้งเป็นว่าเลยไม่ยุ่งด้วยแล้วเอาละเอาละ เก็บเจ้าพวกปีเปอร์ไปเยอะๆได้ไหมเนี่ยผมพยายามหาเศษเหล็กอยู่ครับแต่ว่ามันไม่มีเลยฮะนี่ตัวอะไรเอามานี่
New creature discovered.
ไอตัวนี้ชื่อฮอปครับ ปลาฮอปนะฮะโอเคฉะนั้นเดี๋ยวผมขอ เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นไอ้ชาย ฉันมาดีฉันไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่ขอไปหาออกซิเจนก่อนโอเค อุ้ยเรือโอเคเรืออยู่นี่ ลงมาทีไรนี่ใจสั่นทุกทีเลยให้ตายเถอะวะอุ้ยเศษเหล็กใช่ไหม
Life on this planet grows in unusually distinct and diverse ecological biomes.
นี่ไง อันนี้คืออะไรครับ มันคงจะไม่
Further study recommended.
เอ้ยเดี๋ยว ต้นออกซิเจนเหรอ อ๋อใช่ด้วยออกซิเจนมันเพิ่มครับเจ๋งไปเลยนั่นเจ๋งสุดยอด นั่นสุดเจ๋งไปเลยนี่อะไรขุดมาขุดมาไม่รู้คืออะไรครับมันต้องเคาะอะแล้วนี่ก้อนอะไรนี่ ไข่ของสิ่งมีชีวิต จากประสบการณ์ที่ผมอ่านหนังสือมาผมว่าเราไม่ควรไปยุ่งกับไข่ ของสิ่งมีชีวิตแถวๆนี้นะ <laughs> ไม่อย่างนั้นมันคงจะมาเอาคืนมากกว่าไข่ของมันแน่นอนอ่ะ อาจจะเป็นขาผมสักข้างอะไรเงี้ยอู้ดูดิมันโคตรน่ากลัวเลยแม่จ๋า งือ กลับบ้านแล้วกลับบ้านก่อนอู้ยกลับบ้านก่อนโอ้โหทะเลตอนกลางคืนไม่เอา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  โอ้ อะไรก็ได้ ขอไม่ใช่ทะเลตอนกลางคืน โอเคครับผมสามารถ craft ของได้เยอะแยะเลยฮะตอนนี้ spectroscope scanner สามารถใช้ในการ craft หา blueprint แล้วก็ ข้อมูลสำหรับสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบๆอย่างนั้นเหรอ ลอง craft มาดูสิ โอเคเป็น
Scanner can be used.
สิ่งที่สะดวกสบายดีนะผมสามารถ craft ได้ดี ล็อกเกอร์กันน้ำสามารถเก็บของขนาดเล็ก ที่สามารถลอยอยู่แต่ตำแหน่งเดิมในน้ำได้อ๋อนี่เป็นกล่องเก็บของเหรอแต่ว่าตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วเพราะงั้นขอย่างปลาสักตัวกินก่อนแล้วกันนะเอาปลาอะไรดีนะปลาปิปเปอร์ดีกว่านะ เรียกได้ว่าเป็นตัวที่อยู่บนหน้าปกเกมมันจะต้องอร่อยมากๆแน่ๆนะครับไหนรอดูสิ เอาละ ดูซิว่าจะเพิ่มเท่าไหร่ งำโอ้โหเพิ่มเยอะอยู่นะทำไปเล่นไป ก็ใช้ได้นะเอาละไหนดูซิ น้ำสามารถใช้ bladder ไอตัว bladder ในการทำน้ำครับ ว้าวนั่นเจ๋งไปเลยผมว่าผมอยากจะทำ เจ้า อุปกรณ์ป้องกันตัวก่อนอย่างเช่นมีดพกเล่มนี้ฮะ มีดพกต้องใช้อะไรบ้างนะ ต้องใช้ยางซิลิโคนเหรอ ยางซิลิโคนต้องใช้เม็ดสาหร่ายสีเขียว โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาเม็ดสาหร่ายสีเขียวมาเพื่อทำยางซิลิโคนนะ ตามที่ในนี้บอกไว้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ ผมคิดว่าการที่เราออกไปตอนกลางคืนโอ้โห น่ากลัวขึ้นดีกว่าขึ้นดีกว่าเฮ้ยมันข้ามตอนเช้าได้ไหมเนี่ย อันนี้คืออะไร อ๋อเป็นที่ปฐมพยาบาลครับผมเก็บของที่ไม่ได้ใช้ไว้ก่อนดีกว่าครับอย่างเช่นพวกน้ำกรองครับผมจะเก็บไว้เป็นฉุกเฉินแล้วก็ยานะผมอุ้ยแต่อันนี้อ๋อนี่ไงสแกนเนอร์ที่ผม craft มานี่นะ ใช่เลย คลิกขวาในการสแกนงั้นเหรอ นั่นเจ๋งไปเลยนะ เอาล่ะผมจะ วางแผนก่อนว่าผมต้องไปหาอะไรบ้างพรุ่งนี้นะครับผมในขณะที่วันนี้เราได้แต่นั่งจุมปุกอยู่ในนี้ก็ ไหนดูซิ ยางซิลิโคนแล้วก็ไฟฉาย ไฟฉายต้องใช้กระจก แล้วกระจกค้าจากไหนวะกระจกเหรอ แร่ควอต แล้วแร่ควอตมันอยู่บังไซวะนี่คือถ้าเราไปสแกนมาเพิ่มเราน่าจะมีข้อมูลเกี่ยวกับ อุปกรณ์เพิ่มมากขึ้นแน่นอนเลยครับเพราะงั้น แต่เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้ที่ที่เราอยู่กำลังพังนี่นา เมื่อกี้ผมเห็นอุปกรณ์ซ่อมแซมอยู่นะไหนดูซิมันคราฟยังไงกันนะอุปกรณ์ซ่อมแซม จะต้องใช้ยางซิลิโคนแล้วก็ cave อะไรถ้ำๆสักอย่างซัลเฟอร์เหรอ cave ซัลเฟอร์คืออะไรวะเอาว่าแผนก็คือเราจะต้องไปหา cave ซัลเฟอร์และ เม็ดสาหร่ายสีเขียวนะครับผมในการเอามาทำเครื่องซ่อมแซมนะฮะเผื่อเราจะซ่อมที่นี่ได้เพราะว่าที่นี่มันก็ค่อนข้างที่จะ ใช่เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยนะฮะเมื่อไหร่เช้าวะเนี่ย อุ้ย ว้าวเช้าแล้ว แสงอาทิตย์ในยามเช้า นั่นเจ๋งไปเลย เอาล่ะ ผมหวังว่า นักล่าน่าจะกลับรังกันไปหมดแล้วฮึบ ตุ้มมอง เฮ้เฮ้แสงอาทิตย์ในยามเช้า เอาล่ะอุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมสังเกตเห็นว่ามัน อาฮ่าสแกนได้ นั่นเยี่ยมไปเลยเก็บมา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  เฮ้ย เฮ้ยอะไร อะไร อะไรอะไรอะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยนี่ peeper สแกน peeper ไม่รู้สแกนทำไมแต่สแกนไว้ก่อนนะ เราต้องมาหาอะไรในถ้ำหรือเปล่านะเห็นมัน เฮ้ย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 เสียงอะไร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  เสียงอะไรกลัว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  โอ้ยตัวนี้เหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนออกซิเจนจะหมด โอเค ผมขอสแกนมาหน่อยแล้วกัน สแกนโอ้สแกนนานมาก40 40 60 70แล้ว70 80 90 100โอเค มันชื่อกาโซพอดเหรอฮะโอ้โหเสียงมันน่ากลัวมาก <laughs> เสียงมันโคตรจะน่ากลัวเลยให้ตายเถอะแล้วก็ผมจะต้องไปตามหาอะไรนะเมล็ดสาหร่ายสีเขียวใช่ไหม ไอ้ตรงนี้แน่ๆเลยเนี่ย ปีเปอร์ปีเปอร์ปีเปอร์มานี่ปีเปอร์เอ้ยมานี่มานี่มานี่ ปลาอะไรก็ไม่รู้เก็บมาก่อนเมล็ดสาหร่ายสีเขียว มานี่มานี่เก็บมาเก็บมาเก็บมา เก็บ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 มาอีกเก็บมาเก็บมาเก็บมา เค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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งแดกผม อะไรก็ตามที่ เป็นสัตว์กินเนื้ออย่าเพิ่งแดกผมไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ โอ้ยออกซิเจนจะหมดอีกแล้วอ้อยมันมีอัพออกซิเจนให้มันเยอะกว่านี้ไหมเนี่ย โอ้ กูเสียวจริงๆเลยเอาหน้าจุ่มลงมาแล้วมันจะเจอกับแบบ ปากตัวอะไรแบบใหญ่ๆอ้ารออยู่อะไรเงี้ย ไม่ไหวนะแบบนั้นอะบอกเลยว่าผมจะไม่ตายเพราะถูกกินแต่ว่าจะตายเพราะช็อกตายนี่แหละพระเจ้าช่วย อันนี้อะไรครับแร่ควอตซ์เหรอ ไทเทเนียมอันนี้ล่ะแร่ควอตซ์จริงด้วยครับ ช่องเก็บของเต็ม พระเจ้าช่วย งั้นขอกลับก่อนแล้วกันว่าแต่ที่ที่เราจากมามันอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ตรงนู้นโอ้โห100 กว่าเมตร แข็งแรงนะเนี่ยว่ายน้ำได้ตั้ง100 กว่าเมตรเลย เป็นชั้นนี่แค่10 เมตรก็จมละ10 เมตรนี่ไม่น่าถึงด้วยซ้ำมั้ง5 เมตรก็ไม่เหลือแลละไหนดูซิเราได้อะไรมาบ้าง เราได้น้ำมันหล่อลื่นเหรอแต่ผมอยากได้ยางซิลิโคนก่อนนะฮะ เราจะเอายางซิลิโคนไปทำอะไรแน่นอนครับผมทำอาวุธป้องกันตัวอย่างเช่นมีดพกยังไงแล้ว จัดมาเลยไอ้หนุ่ม เรียบร้อยแล้วได้มีดพกมาแล้วฮะเดี๋ยวผมจะต้องไปหาของเพิ่มครับ โอเค เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะไปหาของเพิ่มเอาจริงๆขอไปเก็บของก่อนดีกว่า มันบอกว่าของผมเต็มอ่ะอ๋อไอ้นี่มันได้สาหร่ายสีเขียวแม่งแดกอย่างเยอะ มึงแดกหลายช่องมากเก็บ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 โอเคแร่ทองแดงแร่อะไรก็เก็บไปก่อนนะ อ่าฮะ ไป โอเค ว่าแต่มีด หยิบมีดขึ้นมาครับ เอ๊ะ เอามีดล่วงมาให้มีดมานี่ เอามีดมาใส่ช่องนี้ ผมไม่ชอบเสียงมันเลย <laughs> ผมไม่ชอบเสียงไอ้ตัวนี้เลย นี่ฟันโชว์ไปหนึ่งที เอาละผมป้องกันตัวได้แล้วฮะ ในระดับหนึ่ง <laughs> แค่มีดโง่ๆมีดโง่ๆจะทำอะไรได้วะเนี่ยทางนี้ผมจำได้ว่ามันจะมี ปากถ้ำใหญ่เบิ่มอยู่ตรงนี้ครับ อุ้ยตรงนั้นมีแร่ขอขุดแร่ก่อนนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะเมื่อกี้ What อย่าเพิ่งมานะไม่ว่าตัวอะไรก็ตามที่กำลังหิวอยู่ตอนนี้ฉันไม่อร่อยหรอกบอกเลยนี่ครับ ที่เรา พลาดไปเมื่อก่อนหน้านี้โอเค โอ้ ถ้าเราใช้มีดในการเคาะทีเดียวก็แตกครับสุดยอด แร่คอร์สเก็บมา ของเต็มยัง โอ้ยแม่งสาหร่ายกูเต็มอีกแล้ว ทิ้งสาหร่ายไปบ้างหน่อยดีกว่าโอเค เก็บมาออกซิเจนจะหมดเฮ้ยเดี๋ยวออกซิเจนจะหมด ออกซิเจนจะหมด อ้า โอ้ โอ้ โอ้กูเกือบตาย กูเกือบออกซิเจนหมดปอดเมื่อกี้ผมเจอไข่อะไรเนี่ย ไข่สิ่งมีชีวิต <laughs> ถึงจะไม่อยากเก็บเท่าไหร่ก็เถอะแต่ก็ เอามาหน่อยแล้วกัน เพื่อความรู้ครับ เพื่อความสงสัยใครรู้เราจงเก็บมา ตอนนี้ช่องเก็บของผมเต็มอีกแล้วฮะ ผมว่าเราควรทำที่เขาเรียกว่า ทำที่เก็บของจริงๆแล้วล่ะ โอ้ยออกซิเจนจะหมดอีกแล้วโอ้ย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 ว่าผมลืมสแกนเลยขอสแกนหน่อยสาหร่าย ปั๊บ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 สาหร่ายสแกนเรียบร้อย สแกนทำไมก็ไม่รู้ครับสแกนไว้ก่อนผมว่าถ้ายิ่งสแกนบ่อยๆมันน่าจะเขาเรียกว่าปลดล็อกของไอ้คราฟแน่เลยฮะถ้าผมสแกนพวกนี้ล่ะ ไหนดูซิ สแกนไม่ได้เหรอ นี่ไง เอ้ยมันคืออะไรก็ไม่รู้ ไข่อีกแล้ว <laughs> ไม่ค่อยชอบเลยนะไข่ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวนี่อะไร เฮ้ย เสียงอะไร อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ออกซิเจนจะหมดออกซิเจนจะหมด เมื่อกี้ตัวอะไรมันร้องครับ <laughs> ผมหวั่นกลัวผมกลัวไปหมดผมกลัวไปหมดอันนี้คือ อะไรครับนี่ครับสแกนได้สแกนมาเลย ปะเรียบร้อย อันนั้นคือซีไกลนี่ไงครับปลดของให้ craft แล้วฮะ Trash can ขยะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวไอตัวนี้มันเป็นตัวอันตรายเลยครับ ผมไม่อยากเข้าไปใกล้แม่งเลยเฮ้ยเดี๋ยวมึงจะมาทำไม อย่านะกูฟันนะมันก็ไม่ทำอะไรนี่นะขอสแกนหน่อย โอ้ย อะไร ลองทำไมสแกนหน่อยสแกน5 4 3 2 1ไอเยี่ยมมากชื่ออะไร Stalker เจ้าตัว Stalker ครับ โอ้ ท่าทางเป็น สัตว์ดุร้ายนะเนี่ย อันนี้จับทำอะไรไม่ได้ครับโอ้ย Stalker อย่ามาขวางสิ เฮ้ย Stalker นั่นเสียงแกใช่ไหม บอกทีว่านั่นเสียงแก เพราะถ้าไม่ใช่มันเป็นเสียงที่น่ากลัวมากบอกเลย ว้ายมันกัดนี่หว่าไอ้เหี้ย มึงกัดนี่หว่ามึงกัดกูทำไมกัดกูทำไมเอ๊ะกัดกูทำไมกัดกูทำไม จะเอากูบ่จะเอากูบ่ฮะจะเอากูไหม กูมีมีดฆ่ามึงทำเลือดกูหายไปนิดนึงมึงมาดิไอ้ตูนมึก เฮ้ย กูสิปาดให้ ทำกูตกใจเบิดบักหามงเอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เจ็บด้วยครับโอ้เจอแต่อะไรก็ไม่รู้วันนี้ ขึ้นก่อนกูจะบ้าอุ้ยนี่อะไรครับเนี่ย ซีไกลครับผมต้องใช้แบตเตอรี่น้ำมันหล่อลื่นและลวดทองแดงเหรอ นี่ครับผมมีลวดทองแดงฮะป๊าบแล้วก็ แบตเตอรี่เหรอแบตเตอรี่ใช้ทำยังไงนะแบตเตอรี่อยู่ตรงไหนนะต้องใช้เห็ดโกรธครับ อ๋อที่เมื่อกี้เราเจ็บเพราะว่ามันเป็นเห็ดโกรธฮะมันก็เลยเจ็บ แม่ หลายเรื่องหลายราวจริงแล้วก็เมล็ดสาหร่ายสีเขียวโอเคผมจะไปเก็บเมล็ดสาหร่ายสีเขียวนะฮะแล้วก็ เก็บไอเห็ดพวกนี้มาด้วยนะครับแต่เห็ดกรดที่บ้านเราน่าจะมีเยอะนี่ใช่ไหม ทิ้งมาหน่อยแล้วกัน เหลือแต่เมล็ดสาหร่ายสีเขียวครับตรงนู้นน่าจะมีเยอะแต่เดี๋ยวก่อนผมขอของไปเก็บก่อนของเยอะๆนะ มันเยอะเยอะ เอ้า ในนี่ก็มีนี่นะ แม่ โอเคเอาออกมา สัก2อัน craft ยังไงนะ นี่เจลหล่อลื่น
May result in
น้ำมันหล่อลื่น1ถังถ้วนและแบตเตอรี่ ย่า
Is essential
เรียบร้อย
of vehicles.
นี่ครับซีไกด์ มันคืออะไร โอ้โหเครื่องเริ่ม มันคืออีหยังแต่เดี๋ยวก่อนผมทำที่เก็บของมาเพิ่มด้วย
For your safety, please pack supplies for
ย่า
journeys.
นั่นเจ๋งไปเลย
Within 5 kilometers of
เอาละไหนดูซิว่ามันคืออะไรซีไกด์ซีไกด์เหรอ อ่าฮะ เป็นที่นี่หรือเปล่า แบบช่วยว่ายน้ำใช่ไหม นี่ไงผมว่ายได้เร็วขึ้นแล้วเย้ เอ้ผมว่ายได้เร็วขึ้นแล้วฮะ ว่ายลอดรูว้าว สุดเจ๋งไปเลยโอเคแล้วก็ กล่องล็อกเกอร์กันน้ำครับเปิดกล่องได้ครับแล้วก็สามารถ เก็บของได้ใช่ไหมอ๋อสามารถหยิบได้แล้วก็ ปล่อยไว้ตรงนี้อ่ะ โอเคมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันจะไม่ลอยไปตามสายน้ำใช่ไหม เปิดคลัง เก็บแร่ควอตซ์ไว้ในนี้ก็แล้วกันนะ โอเคไหนดูซิ มีอะไรบ้างอันนี้มีเครื่องมือค้นหาฮะ อุปกรณ์ใหม่ๆเพียบเลยแต่ผมยังไม่เจอสิ่งที่เรียกว่าเคปซัลเฟอร์เลยครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้ฮะ เครื่องมือก่อสร้าง เดี๋ยวนะผมสามารถสร้างบ้านได้เหรอสร้างที่อยู่อาศัยของคุณเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยสำหรับคุณหรืออุปกรณ์อื่นๆจากวัสดุที่หามาได้ นั่นเจ๋งไปเลยว่าแต่มัน craft ยังไงโอ้โห อีหยังวะเนี่ย พระเจ้าช่วย โอเคครับเดี๋ยวเราจะมา <laughs> หาของมาสร้างบ้านกันใน part หน้าก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอลาไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับผมไว้เจอกันใน part หน้าว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมฝากติดตามชมกันด้วยนะครับบ๊ายบาย